สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่ชิว Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พิชิมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ วันนี้เราจะมาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองนะคะ เดินทางกันจนมาถึงบทที่หกแล้ว มาย้อนความเดิมกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่อูเสียกับเล่าอย่างเนี่ยคิดที่จะ ติดตามคนกลุ่มหนึ่งไปเพื่อจะข้ามเขาเสียนงูแต่เกิดการพลัดหลงกันขึ้น ก็จะข้ามไปเองแหละค่ะ นะคะ แต่ว่าก็หาทางข้ามไปไม่เจอ จนมาเจอคนกลุ่มหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่บนเขาเสียนงูเขาลงมาเก็บของก็เลยติดตามคนกลุ่มนี้ไป ขณะที่ ไปพักกับคนกลุ่มนี้ในกระท่อมร้าง แห่งหนึ่งนั้น พอตกกลางคืน เล่าอย่างก็มาปลุก มาปลุกทำไมมาปลุกเพราะเหตุใดเกิดอะไรขึ้น มาฟังกันต่อในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนที่หนึ่งต้นไม้เทพเจ้าบทที่หกขุดดิน ผมหลับไม่สนิท ลุกขึ้นมาอย่างกึ่งฝันกึ่งตื่น ในใจกำลังเดือดเพราะอารมณ์อดนอนกำลังจะด่าออกไป เขาก็อุดปากผมไว้แล้วก็กระซิบว่า อย่าส่งเสียงตามฉันมา ผมนั้นงงมาก แต่เห็นสีหน้าของเขาเหมือนกับไม่ล้อเล่น อีกทั้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คว้าเสื้อมาห่ม แล้วก็ชะโงกหน้าถามว่า อะไร เกิดเรื่องอะไรเหรอ เล่าหยางกระซิบตอบว่า ตามฉันมา จะพาไปดูของอย่างหนึ่ง ผมจ้องหน้าเขาครู่หนึ่ง รู้สึกแปลกใจ แต่ท่าทางของเขาไม่ได้ล้อเล่น พอสวมเสื้อนอกเสร็จผมก็ตามเขาออกไปนอกห้องอย่างเงียบๆนอกเพิงที่พักก็คือป่า เล่าหยางหยิบเข็มทิศออกมาหาทิศทาง หยิบพลั่วพับออกมาจากเป้แล้วก็บอกให้ผมตามมา ผมเปิดไฟฉายเดินอยู่ใต้ลม เดินกันสิบนาทีเต็มเขาจึงหยุดใช้พลั่วปักพื้นแล้วก็พูดว่า ตรงนี้แหละ เขาเห็นผมมองเขาอย่างงุนงงก็รีบอธิบายต่อว่า คราวก่อนที่ฉันมากับลูกพี่ก็ค้างคืนที่นี่เหมือนกัน คืนนั้นน่ะฉันเห็นเขาแอบลุกออกมา ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยแอบตามไป ปรากฏว่าเจอเขาเอาของบางอย่างมาฝังที่นี่ แต่ตอนนั้นน่ะสภาพของฉันมันย่ำแย่มากไม่มีเรี่ยวแรงจะยุ่งเรื่องนี้ คิดแต่จะรีบออกจากเขาให้เร็วที่สุด จึงไม่ได้ไปสนใจ ตอนนี้มานึกอีกทีสถานการณ์ตอนนั้นมันก็แปลกๆนายแน่ใจนะว่าเป็นตรงนี้ ผมถามขึ้น เขาพยักหน้า ลูกพี่ของฉันน่ะออกมาจากหลุมนั่นได้ก็เป็นโรคประสาทอ่อนๆไม่รู้ว่าไปโดนของไม่ดีอะไรเข้า ฉันแน่ใจว่าเขาต้องมีเรื่องปิดบัง คราวนี้บังเอิญกลับมาที่นี่ฉันตั้งใจจะมาขุดขึ้นมาดูว่าเขาฝังอะไรเอาไว้กันแน่ นายช่วยดูต้นทางให้หน่อย ผมพยักหน้าเล่าหยางจึงเริ่มลงมือขุด เขาขุดไปถึงครึ่งชั่วโมงเต็ม จนผมเริ่มชักจะสงสัยว่าเขาจำผิดที่หรือเปล่า แต่ทันใดนั้นพลั่วของเขาก็คล้ายปักไปโดนวัตถุโลหะส่งเสียงดังกังวาน เขารีบหยุดมือก้มตัวลงไปยกวัตถุทรงท่อนไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมา ผมชะโงกหน้าดู มันคือท่อนทองสำริดที่เป็นสนิมเขียว ตรงโคลนมีรอยตัดชัดเจน มันเป็นชิ้นส่วนเครื่องทองสำริดที่ถูกเลื่อยตัดออกมา อาศัยแสงจากไฟฉาย ผมมองเห็นภาพลายเส้นที่คล้ายงูหนึ่งตัวสองหัวอยู่บนนั้นด้วย น่าจะเป็นสมบัติของชาวนากาที่ปู่ฉีว่าไว้ เล่าหยางขุดต่อไปเพื่อดูว่าจะเจออะไรอีกไหม แต่ขุดอีกพักใหญ่ก็ไม่มีแล้วเขาเริ่มกลบดินกลับคืน เราใช้ผ้าห่อกิ่งทองสำริดนั้นเอาไว้อย่างดีแล้วย่องกลับไปเงียบๆคนพวกนั้นทำงานเหนื่อยมาทั้งวันทุกคนหลับสนิท แต่พวกเรานอนต่อไปไม่หลับแล้ว เล่าหยางนั่งตรงข้ามผมเริ่มเติมฟืนลงไปในกองไฟ ผมเห็นสีหน้าของเขาเป็นกังวลจึงถามเขาว่ามีอะไรในใจหรือเปล่า เราหยางก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามีบางอย่างนั้นผิดปกติ แต่คิดไม่ตกว่ามันเป็นเพราะอะไร หลักๆของเรื่องลูกพี่ฉันตอนที่เราขึ้นมาด้วยกันเขาดูเป็นปกติดี แต่หลังจากที่เขาเห็นกิ่งทองสำริดนี้แล้ว ฉันก็รู้สึกว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไป ทีแรกฉันคิดว่าลูกพี่ฉันก็แค่ประสาทหลอนนิดๆแต่พอนานเข้าฉันก็พบว่าตัวเขาคล้ายกับผิดปกติมากขึ้นทุกที นายหมายความว่าที่ญาติผู้พี่นายเป็นบ้าเกี่ยวข้องกับไอ้สิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ ผมถามขึ้น เล่าอย่างพยักหน้านายดูสิเขาแอบตัดไอ้นี่ออกมาแล้วก็เอามาฝังอีกเป็นเพราะอะไรกันล่ะ ผมมองดูกิ่งทองสำริดในมือเล่าหยาง พลันรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน รีบค้นเอาข้อมูลที่ศาสตราจารย์หวังให้มาพลิกไปที่รูปถ่ายหน้าหนึ่ง เดาไม่ผิดจริงๆ มันคือสิ่งที่นายโทมัส นักเผยแพร่ศาสนาชาวอังกฤษคัดลอกลายมาจากจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำหินแห่งหนึ่งของเขตเซียงซี เป็นโทเทมที่มีลักษณะคล้ายต้นไม้หนึ่งต้น นายโทมัสเขียนกำกับไว้ใต้ภาพว่านี่เป็นต้นไม้เทพเจ้าของคนพื้นเมืองที่นั่น ต่อมาในบันทึกฉบับนั้นตกสู่มือของศาสตราจารย์หวัง เขาดูจากคำบรรยายในนั้นเชื่อว่าต้นไม้เทพเจ้าชนิดนี้เป็นหนึ่งในโทเทมของวัฒนธรรมแคว้นนากาเป็นตัวแทนของแผ่นดินและการถือกำเนิด ผมเปรียบเทียบกิ่งทองสำริดกับภาพถ่ายก็พบว่ามันเป็นเพียงปลายกิ่งของต้นไม้ต้นนี้ หากว่าตามอัตราส่วนที่เห็นต้นไม้ทองสำริดทั้งต้น น่าจะสูงร่วม เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร ถ้าขุดออกมาทั้งต้นได้จะเป็นเหตุการณ์เขย่าโลกได้จริงๆผมตบไหล่เล่าหยาง บอกเขาว่าอย่าคิดมาก ถ้าเป็นปัญหาที่กิ่งกิ่งนี้จริงๆเขาก็ควรเป็นเหมือนญาติผู้พี่ของเขาไปตั้งนานแล้ว ค่ะก็ จบบทที่หกไว้ตรงนี้นะคะ เริ่มที่จะเจอปริศนาอะไร เป็นจิ๊กซอว์เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวมาฟังกันต่อในบทหน้านะคะว่า ไอ้ต้นกิ่งทองสำริดที่เล่าหยางกับอูเสียไปขุดเจอมานั้นจะนำพาพวกเขาไปเจออะไรต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแวะไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book นะคะ P E A C H I I B O O K แล้วพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ